สวัสด,ดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดยบิมร้อยนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับวันนี้เรื่องราวของแขกรับเชิญของเรานะครับมีทั้งที่ผู้ป่วยเป็นโรคข้อเสื่พรูมาตย์ปัญหาเกี่ยวกับโรคข้อเสื่อมต่างๆรวมไปถึงอาการปวดหัวแบบไมเกรนและการปวดแบบประชำเตือนครับ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการนี้ครับเมื่อ10ปีที่แล้วปวดเข่าปวดข้อข้อมือข้อศอกข้อข้อทุกตัวทุกข้อเลยนะฮะถูกทุกข้อถูกทุกข้อปวดยังไงตอนนั้นฮะคือตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะครับตื่นมารู้สึกตัวรู้สึกตัวก็เจ็บเอาขาแบบขาลงจากเตียงเนี้ยก็เจ็บที่ข้อแล้วก็ข้อมือแล้วมีจะมีอาการบวมแดง ตามข้อนะฮะทราบไหมว่าเป็นอะไรตอนนั้นตอนนั้นยังแต่ก็ไปหาหมอก็เริ่มตรวจพอตรวจหมอก็ส่งสองหมอลองลองทสทั้งสองที่นะคะก็สรุปแล้วลูมาตอยอ๋อท่านท่านวินิจฉัยแล้วก็ใช่ค่ะบอกเป็นสีเดียวกันว่าเป็นลูมาตอยเศรสฐลูมาตอยรุนแรงไหมครับก็ตอนนั้นแกก็บอกยังเพราะเราเพิ่มเหมือนเพิ่งจะเริ่มนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มเป็นแต่ว่าอาการเนี่ยมีมากคือตอนเช้าเนี่ยแล้วก็เวลานั่งนั่งนานๆเนี่ยพอลุกขึ้นต้องกเกาะโต๊ะพอกว่าจะเดินก้าวออกเนี่ยเจ็บตามข้อตามหัวเข่ากว่าจะเดินออกไปเหมือนเหน็บชาไหมไม่เหมือนแต่มันปวดนะคะเป็นอาการปวด,ปดแฝบงบแฝบงบเลยปวดแบบไม่อยากขยับตัวไม่อยากขยับต้องยืนสักพักหนึ่งตั้งตั้งตัวก่อนแล้วก็ค่อยก้าวเท้าออกไป แล้วพอเดินไปหน่อยก็ค่อยๆทีละนิดอาจารย์อครับข้อเสพรูมาตอยมีสาเหตุมาจากอะไรครับไม่ทราบค่ะตอบเหมือนกันเลยทั้งสองท่านสาเหตุยังไม่ทราบหมายถึงว่าทางการแพทย์ก็ไม่ทราบไม่ทราบสาเหตุแต่เดาๆเอาว่าแรกอาจจะเป็นกรรมพันธุ์อันที่สองอาจจะติดเชื้อบางอย่าง ที่ทําให้เกิดการอักเสบของข้ออะไรอย่างเงี้ยอแต่ว่ามันก็ยังไม่แน่ภาษาเหตุมาจากอะไรแต่รู้อย่างเดียวว่าโรคนี้คือโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งค่ะชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรครูมาตอยเนี่ยมันจะต่างจากข้อเสื่อมครับก็คือมันจะมีการอักเสบเกิดขึ้นเสมออย่างที่บอกว่านิ้วจะบวมตามข้อนี่เป็นลักษณะของการอักเสบคือปวดบวมร้อนแดงและกดเจ็บค่ะนะคะ มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยแล้วก็รูมาตอยนี่มันมีลักษณะที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าปวดเข่าซ้ายก็จะปวดเข่าขวาถ้าปวดไหล่ซ้ายก็จะปวดไหล่ขวาคือมันจะมาเป็นคู่เป็นคู่เลยค่ะมันจะเป็นทั้งสองข้างใช่ค่ะอย่างข้อศอกใช่ค่ะข้อศอกซ้ายข้อศอกขวาค่ะแล้วมังทีนิ้วนิ้วก็ทั้งทั้งสองเดี๋ยวผมวนกับคุณแม่คุณแม่รู้ตัวไหมว่าไปโดนเชื้อโรคติดอะไรอย่างไรหรือหรือดีๆก็ก็เป็นเลยปวดขึ้นมาค่ะ ไม่เป็นค่ะก็ก็ไม่เป็นค่ะแต่ไม่แน่ใจเจเนอเรชั่นต่อก่อนหน้านั้เป็นเรป็นหรือเปล่าแล้วพี่น้องมีใครเป็นไม่มีค่ะคนเดียวเป็นคนเดียวด้วยอย่างที่อาจารย์อภัยบอกว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้เขเดาๆเอาคาดว่าพ่อมันยังหาสาเหตุไม่ได้แล้วปกติรักษายังไงครับก็เนื่องจากมันเป็นโรคแพ้ภูมิเนาะเราก็ต้องไปกดภูมิตัวเอง อ๋อก็คือเป็นยาแต่ถ้าขึ้นต้นเนี่ยนะคะอาการไม่หนักหนาเขาก็จะใช้ยาแก้ปวดแก้อักเสบที่มีอยู่ที่มีขายอยู่ถ้านานเข้านานเข้ามันก็ไม่ดีขึ้นเพราะอันนี้มันแค่ระงับอาการเนาะแต่โรคมันก็ดําเนินไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าทิ้งไว้มันอาจจะก่อให้เกิดอาการพิการก็ได้เพราะว่ามันจะเสื่อมไปเรื่อยๆ Uh huh. คือข้อมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะมันมีการอักเสบพอเกิดการอักเสบมันก็มีการทําลายข้อถูกไหมฮะง uh huh. ั้นพอถึงต้ช่วงนั้นเขาก็จะเริ่มใช้ยากดภูมิ uh huh. ซึ่งยากดภูมิเนี่ยถ้ามันไปกดมันก็บรรเทาการก,การเสื่อมการเสื่อมบรรเทาได้ทั้งการอักเสบและการปวด uh huh. แล้วก็อาจจะลดการเสื่อมลงได้ด้วยครับแต่เป็นชั่วคราวอ่ะฮะหรือ<า>ถ้ากินยาแล้วก็ต้องคิดต่อไหมถ้ถ้าเป็นยา,ยาพวกนี้มันจะเป็นยาที่ เป็นยาแก้อักเสบที่ออกฤทธิ์ช้าแต่ว่าออกฤทธิ์เนิน่นนั่นก็คือว่ายาบางอย่างเนี่ยถ้าเขาให้รักษาเนี่ยมันจะมันจะออกมาเหมือนกับเป็นคอสเลยคือใช้ไปปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ hmm. อาจจะหยุดใช้ยาไปได้สักหกเดือนหรือบางคนอาจจะใช้หยุดยาไปได้เป็นปีครับแล้วก็ถ้ามีอาการก็กลับมาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย uh uh. ยากดภูมิที่เขาใช้ก็เป็นยารักษามะเร็งนั่นแหละ เพราะมันกดภูมิได้แต่ปัจจุบันนี้ก็มียาที่ใช้รักษารรมาตอยรุ่นใหม่ๆที่ไปมีผลโดยตรงต่อสารที่หลั่งออกมาเช่นตัว t n f a l p h a หรือตัวอินเตอร์ลิวคินพวกเนี้นะคะที่มันก่อให้เกิดอาการักเยาพวกนี้สามารถนำมาใช้ในโรครูมาตอยได้เป็นผลค่อนข้างดีแต่อย่าลืมว่ายาพวกนี้เป็นยากดภูมิถูกไหม ะฉงนั้นเราก็จะติดเชื้อง่ายก็จะติดเชื้อ <K> ง <un S 2> ่ายเดี๋ยวผมกลับมาที่คุณไปหาหมอหมอบอกเป็นข้อเสพรูาต่อยใช่ค่ะจะรักษาอย่างไงตอนนั้นก็แกก็ให้ยามาแล้วก็ให้ตรวจตรวจเลือดตรวจเลือดทุกๆุสามเดือนคอยยูภูค่ะใช่ค่ะแล้วก็สามเดือนมาตรวจดูค่าอักเสบระหว่างกินยาแล้วเป็นไงบ้างก็ตอนทานยาก็ ก็ดีก็หายปวดอะนะคะก็ดูบันเทาบันเทาทีนี้พอหลังจากไปหาหมอทุกๆสามเดือนก็ค่าอักเสบก็ลดลงทีนี้แต่ไอ้ที่ว่าจะว่าหายขาดมันไม่ไม่ขาดมันก็ยังมีตื่นเช้ามาเนี่ยแล้วโดยเฉพาะถ้าหน้าอากาศเย็นๆเราจะยิ่งรู้สึกรู้สึกเจ็บคือตลอดต้นเช้ามาคุณหมอไหมครับว่ากินยาพวกนี้จะหายไหมก็หมอบอกไม่หายนะใช่ไหมคุณหมอพวกนี้ไม่หายแต่ว่าจะบันเทา แค่บรรเทาอาการไปได้ค่ะคือพูดง่ายๆว่าพอฉันเป็นแล้วฉันก็ต้องกินยาไปตลอดใช่แล้วก็คอยตรวจไปเช็คทุกๆสามเดือนเพื่อดูการอักเสบของตามข้อทราบไหมว่ายาที่ทานเป็นยากดภูมิก็ไม่ไม่ทราบละเอียดอย่างนั้นอ่าไม่ทราบละเอียดถ้าอย่างนั้นอาจารย์ทัไพครับเวลาที่เรากดภูมิของร่างกายเอาไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็ภูมิคุ้มกันเรามีไว้ป้องกันร่างกายเนาะอือหือ จากสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียรเชื้อไวรัสสิ่งแปลกปลอมพวกฝุ่นควันอะไรต่างๆเนี่ยภูมิเนี่ยมีไว้สําหรับกําจัดสิ่งเหล่านี้อพอเราถูกกดไปเราก็อาจจะติดเชื้อได้ง่ายแต่ยังไงก็ตามสําหรับโรครูมาตอยเนี่ยนะฮะถ้าเป็นระยะเริ่มต้นปัจจุบันเขาอาจจะมีวิธีการรักษาใหม่คือแทนที่จะเริ่มใช้ อย่างสมัยตะก่อนนี่เขาจะว่าเป็นสเตปเนาะเป็นลําดับขั้นกินยาแก้ปวดแก,แก,แก้อักเสบไปก่อนครับพอไม่ดีแล้วก็ค่อยใช้ยากดภูมิแต่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยให้ใช้ยากดภูมิเลยบางทีมันอาจจะมีโอกาสหายมีโอกาสหายนะบางทีนะฮะก็ไม่แน่ว่ามันจะหายหรือไม่หายเพราะมันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองใช่ไหมฮะเพราะว่ารูมาตอยเนี่ยมันจะมีอย่างของ คุณ,ค,ณมมคุณแมมเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นไปอย่างช้าช้นะฮะแต่มันจะมีบางคนที่ว่าโรคมันจะดําเนินการเร็วมากแล้วก็ทําให้เกิดการพิการ,รขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นคนที่โรคดําเนินเร็วเช่นหมอตรวจเดือนนี้พอเดือนหน้าโอ้โหมันไปค่อนข้างไกลเขาก็จะใช้ยากดภูมิเลยทรนะาบไหมว่า โรคที่เราเป็นรุนแรงอยู่ไม่ไม่รุนแรงเพราะหลังจากที่คอยไปตรวจสม่ําเสมอเนี่ยนะคะก็ก็มันอาการมันดีขึ้นดีขึ้นก็อาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์น้ำพายบอกว่าอาการของโรคเราเป็นแบบชละค่อยค่อยไปเป็นดีเซลนะฮะเออเนิบๆแล้วยังไงฮะมันมันก็ดูเหมือนมีทิศทางมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น มาหันหันมาใช้มาฟังอาจารย์นะคะแล้วก็เอ๊ะมันตรงกับทางเราเป็นอยู่อตัวก็เลยได้ใช้พะแล้วพอวันที่ช่วงที่หมอนัดไปตรวจครับก็ค่าอักเสบก็แทบจะลดไปเลยออักเสบตามข้อนะคะถ้าไม่มีหมอก็ลดยาไปเรื่อยๆเพราะเราก็ไม่เจ็บด้วยค่ะแล้วก็เช็คปกติก็เช็คไตเช็คอะไรก็ก็ปกติหมดครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับ นั่นคืออาการและความทรมานของโรคข้ออักเสบรูมาตอยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากไม่แน่ใจรีบปรึกษาแพทย์น,นะครับอย่าเพิ่ง